อีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างดีกว่านะฮะ อันนี้ไม่รู้รับบัตรคิวหรือเปล่าคุณเบิ้ลปทุมราชของเราเขาเป็นคนเปิดเผยนะ
บอกตรงๆนะคะ คนคนนี้คอนเสิร์ตมีทุกวัน
ครับ
แล้วก็กับเพื่อนสนิทเขาแหละคุณก้อง ปรากฏว่าไปคอนเสิร์ตก็จะมีของรางวัลเยอะแยะมากมาย
อืม
ล่าสุดของรางวัลเนี้ยตัวเจ้าตัวได้มาแบบได้ตั้งตัว และสำคัญคือเจ้าตัวได้มาแบบจุกๆ จะเป็นอะไรต้องถามเขานะกับ เอฟ ซี จับเป้าเชิญครับ
อุ๊ย ถามครับ
แล้วก็ร้องเพลงอยู่ดีเขาก็มาจับอย่างเงี้ย ไม่ไม่เราก็เอาเลยเหงาพอดีครับเขาจับแล้วก็ให้จับปกติ ก็มีทุกประเภทนะครับ เรารักทุกเพศ เพศที่สามเพศที่สองเพศที่หนึ่งเรารักหมด
เราโดนบ่อยไหมคะ
โดนบ่อยครับแล้วก็ขอจับคืนบ้างบางงาน ถ้าเจตนาเขาเขาเขาจับแล้วเขาขยี้แบบเหมือนบทมาส้มมันอาจจะโกรธไงแต่ว่าเขาแบบจับโอ้ยออนซ่อนเด้อะบางทีแบบคนอีสานเออเอ็นดูเรื่องปกติแหละสำหรับผมนะ ถ้ามันเป็นไปได้ก็แบบไปขอจับหลังรถตู้ดีกว่า หน้าเวทีเดี๋ยว คือไม่ได้กลัวภาพลักษณ์ไม่ดี แต่กลัวว่าคนหนึ่งได้จับถ้าคนสองไม่ได้จับมันจะจะน้อยใจกัน
อ๋อ พี่ก็ตกใจหมดว่าแฟนคลับที่จับเป้าน่ะเป็นผู้หญิงไม่ใช่จ้าเป็นพี่ๆสาวสอง
เออ ครับ
คุณโชคดีมากนะคุณเบิ้ลที่คุณมีแฟนคลับทุกเพศทุกวัยอ่ะ
เออ
คุณนี่คือหลายๆศิลปินอยากมีแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปท้าทายพี่เขานะว่าให้ไปหลังรถตู้คุณจะไม่ได้กลับบ้านไว เพราะต่อคิวอะไรเลยค่ะ
เรียกว่าต่อต่อคิวเคลียร์เคลียร์นะฮะว่าพูดเล่นนะครับ
ใช่แล้วครับ